มั่วทั้งระบบ ขาดความเป็นเอกภาพ ต่างคนต่างทำ พรรคไหนอยากฉีด ตรงไหนก็ไปฉีด บางพรรคการเมืองไปฉีดที่สถานีกลางบางซื่อ บางพรรคการเมืองไปฉีดที่โรงพยาบาล ท่านประธานครับลงทะเบียนก็ลงทะเบียนได้ไม่รู้กี่เว็บไซต์ไม่รู้กี่แอปพลิเคชันผลที่ตามมาคือการกระจายวัคซีนนั้นมั่วไม่เป็นระบบบางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ ที่มีสีแดงเข้ม เป็นพื้นที่ที่มีการ ต้องสนับสนุนในเรื่องการท่องเที่ยว กลับไม่ได้รับการฉีดแบบเร่งด่วน ท่านประธานครับ สไลด์ที่ 23 ผมชี้ให้ท่านประธานได้เห็นว่าตำรวจสภ.บ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์ ได้ฉีดวัคซีนเป็นเข็มที่ 3 เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2564 ไม่ได้เป็นบุคลากรทางการแพทย์ เพียงแต่อ้างว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง เนื่องจากว่าต้องไปรับส่งผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด ผมถาม ท่านประธานว่าแล้วตำรวจในสภ.อื่นๆ เขาก็ไปรับส่งผู้ป่วยเหมือนกัน ทำไมไม่ได้รับการฉีดวัคซีนในเข็มที่ 3 พี่น้องประชาชนคนไทยณวันที่ 23 กรกฎาคมที่ตำรวจไปฉีดเข็ม 3 บางคนยังไม่ได้ฉีดเข็ม 1 เสียด้วยซ้ำท่านประธานครับ